เปลี่ยนของสิ้นเปลืองให้เป็นของที่คู่ควร Cutting Tool ที่เป็น Insert ส่วนใหญ่จะพบปัญหาเม็ด Insert แตกทั้งที่ยังใช้ไม่ครบทุกมุม วันนี้เรามีทางออกให้ครับ บริษัท TaeguTec ได้พัฒนา Insert ภายใต้ชื่อ CHASE แปด Mill เป็น Insert เก้าสิบ องศาซึ่งมีจุดเด่นดังนี้ หนึ่ง การตัดเฉือนแบบ เก้าสิบ องศาที่แท้จริง สอง เม็ดมีดสองด้าน แปด มุม คุ้มค่าและประหยัด สาม ลดภาระการตัดเฉือนเนื่องจากมีมุมคายเศษที่เป็นบวกสูง สี่ กัดงานได้เรียบขึ้น เนื่องจากเม็ดมีส่วนที่เป็น Wiper ห้า คมกัดตัดเสริมความแข็งแรง ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการตัดเฉือน ในส่วนของ Holder มีจุดเด่นคือ หนึ่ง มีระบบ Internal Coolant เพื่อการคายเศษที่รวดเร็ว สอง การยึด Insert มีความมั่นคง และมีดีไซน์ที่ป้องกันการแตกหัก ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อ Insert ในมุมอื่น สาม ออกแบบแนวยึดของสกรูให้เอียง เพื่อความแข็งแรงในการยึด Insert CHASE แปด Mill มีขนาดเม็ด Insert ให้เลือก คือขนาดเม็ด เจ็ด มิลลิเมตร และ สิบสอง มิลลิเมตร Holder เล็กสุด สิบหก มิลลิเมตร และโตสุด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เหมาะกับเครื่องจักรทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ CHASE แปด Mill Insert สุดประหยัด แปด มุม สอง ด้าน มุมคายเป็นบวก เพิ่มอัตราป้อนได้มากขึ้น เนื่องจากแรงตัดเฉือนที่ต่ำลง โดย CHASE แปด Mill สามารถ Face Milling Slotting และ Shoulder Milling โดยใช้ Holder ร่วมกันได้ ให้ CHASE แปด Mill ช่วยลดต้นทุนให้กับท่าน สามารถสอบถามกับทางวิศวกรฝ่ายขายบริษัท Factory Max ได้ครับ